สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูล และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสองคู่นะครับที่วิเคราะห์ก็บวกรับทรัพย์อย่างละครึ่งทั้งสองคู่นะครับคือสตุตการ์ดกับฟูแลมนะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับฟุตบอลสองคู่ไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันและเซเรียอาอิตาลีอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างไมน์เปิดบ้านพบกับยูเนียนแบรินทั้งสองทีมเปิดฉากซีซั่นนัดแรกด้วยการเก็บมาสามแต้มนะครับเรียกว่าฟอร์มเนี่ยกำลังดีด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้มาเล่นกันที่บ้านของไมน์นะครับซึ่งทรงบอลการทำทีมของเทรนเนอร์โบสเวนสันเนี่ย สาม สี่ สาม ค่อนข้างลงตัวนะครับเกมรุกใช้ได้และแนวรับเนี่ยเหนียวแน่นนะครับการกลับมาเล่นในบ้านตรงนี้ครับพวกเขามีแรงขึ้นมากขึ้นนะครับและผลงานในบ้านมักทำได้ดีอยู่เสมอนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางยูเนียนแบร์ลินนะครับซึ่งเกรดบอลชื่อชั้นไม่ได้เป็นรองนะครับแต่ยูเนียนแบร์ลินเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกรังค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเมื่อออกนอกบ้านพวกเขาเนี่ยไม่สามารถยืนระยะได้กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่หมายนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมเนี่ยให้กัดฟันกับเชียร์ทางเจ้าบ้านเชื่อว่าดูแล้วบอลที่ดุได้หลังนะครับมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางหมายนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างซาแรนิตาน่าเปิดบ้านพบกับโรม่าเจ้าถิ่นซีซั่นก่อนรอดตกชั้นแบบบุดหวิดนะครับและพวกเขาเนี่ยมีการเตรียมทีมที่ค่อนข้างโอเคนะครับและจุดเด่นคือเกมในบ้านที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางโรม่านะครับของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่นะครับซึ่งมีการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ค่อนข้างลงตัวนะครับได้เนมันยามาติดกับเปาโรดีบาร่าเข้ามานะครับตรงนี้ครับทำให้ ทีมเนี่ยมีความลงตัวมากขึ้นแท็กติก สาม สี่ สาม นะครับแนวรุกอย่างนิโกโรซานิโอโรเปาโรดิบาร่าแชมมี่อาบราฮัมเนี่ยเล่นการเข้าขามีความน่ากลัวมากขึ้นครับแต่ผมมองครับว่าตอนนี้โรม่ายังไม่ค่อยลงตัวนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเนี่ยสไตล์ของมูรินโญ่มักเล่นแบบเน้นผลมากกว่ากำแพงคุณที่ครับเปิดมาให้ที่โรม่านะครับบุกมาเป็นต่อที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมมองว่าโอกาสที่ทีมดังจากกรุงโรมจะบุกมายิงขาดตั้งแต่เกมแรกเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างยากกัดฟันครับเชียร์บอลรอเชื่อว่าบอลที่แกร่งในบ้านนะครับมีลูกคืนอย่างซาเลตานาสู้ได้นะครับแล้วก็อย่างน้อยไม่น่าแพ้ขาดคารังเชียร์บอลลองเชียร์ทางซาแรนิตาน่านะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์เจ้าบ้านเชียร์ไม้และเชียร์ซาแรนิตาน่านะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ